สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้กล้าผักอยากมาชวนคุยเรื่อง กาแฟว่ามันดีหรือไม่ดีกันแน่นะ เริ่มจากข้อดีก่อนเลยนะครับ กาแฟมีคาเฟอีน ซึ่งช่วยให้ร่างกายเรารู้สึกตื่นตัวกระปรี้กระเปร่า เวลาเรียนหนังสือ ทำงาน หรืออ่านหนังสือสอบ คาเฟอีนก็ช่วยไม่ให้เราง่วงง่ายๆ นอกจากนี้การดื่มกาแฟในปริมาณที่เหมาะสม ยังมีส่วนช่วยเรื่องการกระตุ้นการทำงานของสมองทำให้มีสมาธิมากขึ้น และบางงานวิจัยก็บอกว่าช่วยลดความเสี่ยงของโรคบางชนิดเช่น โรคพาร์กินสัน หรือเบาหวานชนิดที่ 2 ได้ด้วยนะครับ แต่กาแฟก็ไม่ได้มีแต่ข้อดีนะครับ ข้อควรระวังคือ ถ้าดื่มเยอะเกินไป คาเฟอีนจะทำให้หัวใจเต้นเร็ว ใจสั่น บางคนก็รู้สึกกระสับกระส่าย นอนไม่หลับ โดยเฉพาะถ้าดื่มตอนเย็นหรือก่อนนอน อีกอย่างหนึ่งคือ คาเฟอีนอาจทำให้ร่างกายขับน้ำออกเยอะขึ้น ใครที่ดื่มกาแฟมากๆ อาจจะปัสสาวะบ่อยจนร่างกายขาดน้ำได้ และถ้าดื่มกาแฟใส่น้ำตาลหรือนมข้นหวานเยอะๆ ก็อาจทำให้น้ำหนักขึ้น เสี่ยงเบาหวาน หรือโรคหัวใจได้เหมือนกันครับ ดังนั้นกล้าผักอยากบอกเพื่อนๆ ทุกอย่างบนโลกมันมีทั้งข้อดีและข้อเสียในตัวมันเอง เพราะฉะนั้นทำทุกอย่างให้พอดีพอดี ไม่มากไปไม่น้อยไป ดังคำพระท่านที่ว่าให้อยู่ในสายกลาง กาแฟไม่ใช่ของไม่ดีนะครับ แต่ควรดื่มอย่างพอดี วันละ 1-2 แก้วกำลังเหมาะ แล้วก็พยายามเลือกกาแฟที่ไม่ใส่น้ำตาลหรือของหวานมากเกินไป จะดีต่อสุขภาพที่สุดเลยครับ สุดท้ายนี้กาแฟก็เหมือนเพื่อนคนหนึ่งครับ ถ้าเรารู้จักเลือกรู้จักดื่มพอดีพอดี ก็เป็นเพื่อนที่ดี แต่ถ้าเราดื่มมากเกินไป ก็อาจทำให้เราเดือดร้อนได้เหมือนกันนะครับ ไว้พบกันคลิปหน้านะครับเพื่อนๆ